โอเคผมก็ขอ สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับ Minecraft Pixelmon นะครับผม ซึ่งเราจะมาเอาชีวิตรอดโดยการที่ได้เป็นริโอรุนะครับ มาเป็น starter ของเรานั่นเองนะ ไป แล้วก็มาเปิดกล่องเลยนะครับผม นี่ EXP Share นะ Candy นะครับ อุ้ย ขวานหินด้วย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ร้านค้ามีอะไรบ้าง เอมิรัล หุย ต้อง มีท่านคอไป เข้าไหม ธาตุพืชเหรอ เรียบร้อยนะครับ เคาน์เตอร์ แทนท่านี้แล้วกัน Shopkeeper นี่ขายอะไรเอ่ย อ๋อ no ไปครับผม แล้วก็ เก็บของก่อน นี่นะ เป็น Ultra Ball นะครับตรงนี้ แล้วก็มีรีไวท์ด้วยนะ โอเค อันนี้อาหารนะครับ โอเค ไปงั้นเราไปกันเถอะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ ดึกเร็วจัง เราจะได้เก็บเลเวลไหม ในวันนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็น่าจะมีของดีนะครับ คืออะไรบ้าง โอ้ รีไวท์เยอะมากนะ เอาไว้ ชุบชีวิตนะครับ อุ้ย Quick Ball ก็มี อ๋อ นี่ก็ มืดแล้วนะ แล้วก็ขอนอนแล้วกัน ไป จะได้เก็บเลเวลนะตอนเช้านะ ไปนะผม เช้านี้ก็เก็บเวลกับใครดี กับตัวนี้ไหม เราไหวกับมันไหม ไม่น่าไหวนะเนี่ย อุ้ย บัฟอะไรมา ไป อุ้ย ตายเลย เราตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องฮิวละ ไม่ได้การละแบบเนี้ย อุ้ย อันนี้มันเป็นโปเกรูดนะครับ โอเค ได้ต้านพิษมานะ โอ้ ไอหิน ธาตุหินมา โอ้ยไม่ตายด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ดีกว่ามา โอเคเรียบร้อยนะครับ อุ้ยมีเทพเกิดนะ เป็นม้ายูนิคอร์นนะตัวนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิด มาเก็บเวลต่อ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ buff attack แล้วก็ special attack เหรอแทน quick attack ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ทิ้งแล้วทำไมมันยังมาเข้าตัวอีกเนี่ย ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็หาเก็บเวลต่อนะ เห็นอะไรเขียวๆตรงนี้อ๋อ หมาป่าเอ้ยไม่ใช่หมาป่า หมาสายฟ้าดิ เราจะติดชาร์จไหมเรียบร้อย ไม่ทันขาดคำเลย โอเคอัพเวลรัวๆนะครับจังหวะนี้ เรามี full heal ไหม ไม่มี full heal นะแต่ไป heal กับมันก็ได้ เก็บเวลแถวหมู่บ้านผมว่าก็โอเคนะ จะได้มีแบบโปเกมอนเซ็นเตอร์ไง มาเอารัฐท่าครับ อ่ะ buff stat ไปก่อนนะ โอเค เรียบร้อยเลย เวล21เอง นี่เวล10เวล19สายฟ้าปะเนี่ย อุ้ย มันจะระเบิดตัวเองไหม เรียบร้อย Nutty Pot No วิเทพเกิดเยอะเกิน เดี๋ยวก็ปรับ ผมว่าผมปรับมาแล้วนะ ให้มันเกิดน้อยๆแล้วนะ ไม่ยังเกิดถี่อยู่เลย อันนี้มีปุกอุ้ย มีที่ raid boss นะตรงนี้ เป็นตัวอินเทลเลียนปะเนี่ย โอเคครับ3ดาวเนาะ ไป ลองสู้ดูนะ โอ้โห ทีมเรา จิมิเลียน โอเคแล้วก็มีท่านคอเข้าไปเลยนะ อ้าว ระเบิดตัวเองซะงั้น โห เรียบร้อยหมดดงเลยทีเดียว โอเค ต้องกลับไปฮิวที่บ้านใช่ไหม หรือว่ายังไง ตึ๊บ อันนี้ 22 อันเนี้ย 20 นะครับ เราฮิวได้นะ เรามีอันนี้นะครับ รีไวท์ กดคลิกขวานะครับ ปุ๊บ ก็เกิดมาแล้วนะ อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน เก็บเวลต่อนะครับ มีท่านคอไป เข้าไหม ไม่เข้าเหรอ ล็อกสแมัชนะ เข้าอยู่แต่เราก็จะตายแล้วนะ Hyper Potion เลยแล้วกันนะครับ ฮิวมา โอเค เรียบร้อย ขึ้นมาเป็นเวล 26 นะ ตอนนี้ ไปแล้วก็ อุ้ย ตรงนั้นก็มีเป็นประตูนรกนะ เดี๋ยวไปตรงนั้นก็ได้นะครับ เผื่อว่ามีอะไรดีๆให้เราได้เก็บนะครับ น่าจะมีกล่องอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีของที่เกี่ยวกับ Pixelmon ไหม ตึ๊บปุ๊บ นี่ โห ไม่มีเลย ไม่มีของดีๆเลยเหรอ บล็อกทองนะครับ น่าจะดีสุดแล้วบล็อกทอง แต่เราก็ไม่ได้เอามานะ โอเค เดี๋ยวเดินเก็บเวลในตรงนี้ไปก่อนนะ อันนี้ก็เป็นไบโอมแล้วใช่ไหม ตึ๊บ โอเค ข้างบนนะมีโปเกสปาวเนาะ ใช่ไหม เขาเรียกว่าโปเกสปาวปะ โปเกสต็อกหรือเปล่า ใน เขาเรียกว่าโปเกมอนไง ในโปเกมอนโกนะจะมีอันนี้นะ แล้วก็อันนี้มัน full heal นี่ว่า อันนี้คือไว้ล้างสถานะทุกอย่างนะ ถ้าเราติดสถานะอะไรมันก็ล้างได้นะ มันไม่ได้แบบเฉพาะทางแบบ antidote อะไรพวกนี้ไง มันล้างหมดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเค แถวนี้มีอะไรให้เวลเก็บไหม ให้เก็บเวลสิ ให้เวลเก็บ อุ้ย 36 เวลสูงจัง 31 น่าจะได้อยู่นะตัวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยเลย นี่ไง นี่ไงได้อยู่ เดี๋ยวเอา Hyper Heal ออกมานะครับจังหวะนี้ ฮิวด่วนเลย โอเค ฮิวละ เก็บมา หาวิวตัวใหม่ โห เวล 7 เอ้ย เวล 22 ได้อยู่ น่าจะได้นะตัวเนี้ย โอ้ย ตีไม่เข้าเลยแฮะ ติดชายอีก เยี่ยมเลย เอาเคาน์เตอร์ว่าไง ไม่มั่นใจก็ค่อยๆต่อไปแล้วกันนะครับ มันช้า เรียบร้อย ปึ๊บ Antidote เรา full heal ออกมานะครับ อันนี้ติดชานะ แล้วก็ใช้อันนี้แก้นะครับ โอเค เรียบร้อย เลเวล 18 เลเวล 7 โอ้ อันนี้ก็กลัวติดชาเหมือนกันนะ เราสู้กับมันนะ ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้ต่อสู้ อุ้ย ตัวข้างหน้ามีบอสให้ raid นะ ไป raid บอสดีกว่านะครับ อึ๊บ บอสอะไรอะ อุ้ย อันนี้ฟอร์มใหม่หรือเปล่าหรือยังไง เอ้ย ฟอร์มใหม่จริงด้วยนะ เป็นหนูธรรมดาแต่ว่าเป็นฟอร์มมืดนะครับ มันจะเป็น อุ้ย ฟอร์มใหม่จริงด้วย ซูมมาก่อน โอเค ถ้างั้นเราก็มีท่านคอเข้าไปนะครับ อุ้ย เราตายเลย เพื่อนเราก็ตายนะครับ อ้าว เหลือตัวเดียว แล้วก็ระเบิดแล้วเหรอ เออ มันชอบระเบิดตัวเองอะ ไอพวกนี้อะ แล้วก็ตายแย่เลยดิ โอเค ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลากลางคืนแล้วนะ เราก็สามารถนอนได้นะครับ ตึ๊บ ลูคาริโอเราจะพัฒนาร่างตอนไหนเอ่ย โอเค เดี๋ยวรอเป็นตอนกลางคืนแล้ว ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ กับไบโอมเป็นป่าไม้นะครับ ป่าไม้ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะ มา พร้อมติดชายัง อุ้ย เรียบร้อย Defense Stat บัฟพลังป้องกัน <coughs> แถวนี้มีแต่เป็นไอ้พวกโปเกมอนพิษนะ ใช่ไหม โอ้ งูเวล 22 นี่ก็ 22 เหมือนกัน ทำไมมัน เอ้ย เมื่อกี้ 22 จริงปะเนี่ย มา Rock Smash นะครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้มีแต่งูปะเนี่ย งูเต็มเซิร์ฟเลยนะ โอ้ อันนี้ไอ้โคลนนะ เฮ้ย 31 เลยเหรอ โอ้ย มีโคลนชายนี่นี่นา อุ้ยตีไม่เข้าเลยอะ เอาท่าอะไรตีเข้าเนี่ย เอาท่านี้ได้อยู่ โอ้ติดพิษแล้วด้วย เรามี อุ้ย เราตายนะครับ แล้วก็ มี antidote อยู่นะ โอเค ไอ้คนเหรอ อุ้ยเวล38เลยนะครับ มันเวลเยอะนะ ดังนั้นเนี่ย stat มันค่อนข้างจะดีกว่าเรานะครับ วันนี้ก็ได้ไหม มีท่านคอไปจังหวะนี้ เรียบร้อย อุ้ย นี่มันไบโอมอะไรอะทำไมมันเป็นแบบ เป็นหญ้าสีนี้ เดี๋ยว อยู่สักพักนะครับ monster น่าจะเกิดอยู่นะ ดีไม่ดีอาจจะมีแบบเทพเกิดก็เป็นได้นะครับ ตัวชา ชากาแฟ มันเป็นผีอะทำไมเราตีไม่เข้า น่าจะเป็นผีนะ เลยตีท่าต่อสู้ไม่เข้านะครับ โอเค ได้มาทีละเวลนะ ตอนนี้ อย่างนั้นก็ขยับทีละเวล อูเวล30เลย อ่ะ ลองดูนะครับ ตีเข้าไหมเนี่ย เข้าอยู่ เคาน์เตอร์อะ งั้นเราก็ buff stat รอแล้วกันนะครับ อุ้ย ตีแรงอยู่นะ buff stat ทีก็แรงอยู่นะ อ๋อ มันใช้ protect นะครับ เลยตีไม่ค่อยเข้า Quick Guard อ่ะ แทนเคาน์เตอร์แล้วกันนะครับ เอาการ์ดเข้ามาป้องกัน อย่างรวดเร็ว ซึ่ง เราไม่มีฮิวแล้วใช่ไหมเนี่ย เราไม่มีฮิวแล้วนะครับ ก็คือ เราไม่สามารถฮิวได้แล้วนั่นเอง มา มีท่านคอไปตรงนี้ เหลือ5บ้าบอ เราจะไม่ปลอดภัยเอานะ เราต้อง รีบ disconnect ออกมาเลยนะครับ ไป แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับรู้สึกว่ามัน อัตท่าเวล20อ้าว มันจะเป็นเกาะทรายแล้วนะ หุย ลาทิอัสนะครับ ลาทิอัสเกิดที่ไหน เกิดบนฟ้าแน่ๆเลยนะ เกิดที่ไบโอมมหาสมุทรด้วย ใช่ มันน่าจะบินอยู่อ่ะ ไม่ให้ผมเดานะ ดังนั้นเนี่ยเราก็คงไม่มีปัญญาไปจับมันแน่ๆนะครับ โปเกมอนเราก็มีแค่นี้เองนะ ปึ๊บปึ๊บ เอาเดี๋ยวเดินเลาะฝั่งไปแล้วกันนะ น่าจะมีอะไรดีๆอยู่แถวนี้นะครับ อุ้ยนี่ไง Silver Powder นะ ผงเหล็ก ไม่ใช่ผงเหล็กสิ ผง Silver ไง ข้างบนนั่นคืออะไร เป็นโปเกสต็อกเหมือนกันนะครับ โปเกพาไว้ เรียกว่าโปเกอะไรอ่ะ ผมลืมแล้ว ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเรียกว่าอะไรนะครับ มันขึ้นยังไงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว อุ้ย มีฮิลแล้ว แล้วก็มีเฮฟวี่บอลนะ อ้าว เอาเราไม่ได้เอามาเหรอ แย่ละ ช่วยเลยทีนี้ อันนี้คือเลเวลบอล อ๋อ เลเวลบอลก็มี แล้วก็มีฮิว อ๋อ ฮิวนี่ก็มีอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้มีไหม โอ้ย บัง บัง รีไวท์นะ แล้วก็มีฟูลฮิลด้วยนะครับ แล้วก็มีเลเวลบอล ก็ถือว่าเราจะได้จับโปเกมอนแล้วแหละ ถ้างั้นอ่ะ มีเลเวลบอลให้ขนาดนี้นะครับ อันนี้คืออะไรน้ำ อันนี้เป็นนกนี่นา อุ้ย มีอะไรที่เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เสียดายไม่ได้เอาบอลนั้นมานะ Heavy Ball นะครับ เพราะว่ามันจับโปเกมอนที่น้ำหนักเยอะได้นะ โปเกมอนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะก็จะจับโอกาสติดง่ายนะครับ จับพวกเทพไง เพราะว่าพวกเทพมันตัวใหญ่กันนะ มันก็จับได้นะครับ ไป แล้วก็เดินทางกันต่อ มันจะเป็นแผ่นดินอะไรตรงเนี้ย แต่เป็นแบบไม่ใช่ไบโอมนะ เป็นไบโอมทั่วไปนะ นี่ ตัวนี้เลย น่าจะสู้ได้ไหม ไม่มั่นใจนะครับ ก็จะลองดูนะ อุ้ย ผมว่าสู้ไม่แน่เลย งั้นก็ถอยออกก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าสู้ไม่ได้ นี่นะผมไบโอม เขาเรียกไบโอมอะไรนะ Forest เนาะ ใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็น Forest ตัวนี้ก็มีโอกาสซาเชียนเกิดก็มีนะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวฮิวก่อนนะ เพราะว่าผมจะตายทุกทีเลย โอเค ประมาณนี้พอ แต่ป่านี้ก็มีพิกาจูก็โอกาสเกิดเหมือนกันนะ เฮ้ยไงซาเชียนเกิดจริงด้วย เป็นไง พูดปุ๊บก็เกิดปั๊บเลยนะ ว่าแต่มันเกิดที่ไหน มันเกิดแถวนี้แหละไปวงป่า แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนต้นไม้บัง โอเคนะ ผมว่าน่าจะ คงไม่ได้เจอแล้วแหละ เกิดที่ไหนอะซาเชียน เดี๋ยวผมเดินลัดเลาะไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาเจอกับเจ้าตัวซาเชียนแล้วนะ ซึ่งก็อยู่แถวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีเขาเรียกว่าควิกบอลนะครับ อยู่ 3 ลูกนะ ดังนั้นเนี่ยก็ ผมจะเอาควิกบอลแล้วกันนะ เป็น ตัวแบบ ตัวพลิกเกมนะ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยไหมนะ แต่โอกาสจับมันคูณ 5 ไง ว่าจับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะที่สุดละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันไม่น่าติดหรอก อ้าว ฮะ ฮะ อ้าว ทำไมมันติดล่ะ อ้าว สรุปคือผมจับ ซาเชียนได้เหรอเนี่ย ฟอร์สพัมนะครับ อ๋อฮะ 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 ติ๊กตึก ตึกตึก ซอสแดน นี่ก็ บัฟแอคแท็กนะครับ แมว โอ้โห ดูสิ นี่เรา จับ ซาเชียนได้ภายใน turn แรกเลยเหรอ แล้วก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราก็นอนฮะ ตอนนี้มันยังไม่มืดเหรอเนี่ย โอเค โอเค นี่ก็เช้านะ แล้วก็มาเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ที่มี อะไร ล้อมรอบด้วยนะครับ อุ้ย ข้างในเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Master Ball นะครับ ปาไปดูกัน ปุ๊บ Choice Scarf Scap หรือ Scarf อ๋อ มันเป็นต้นไม้แบบนี้นะ จำไว้นะครับว่ามันจะเป็นมีไฟนะ อุ้ย มันเกิดอีกแล้วนะ ซาเชียนนะครับ มาเราก็ต้อง ลองเชิงกันหน่อยแล้ว ต้องลองเชิงหน่อยแล้วนะครับ ซาเชียนเรา นี่ แล้วก็มี EXP Share ใช่ไหม แล้วก็ให้ตัวนี้ไป มา ต้องลองหน่อยละ แล้วร่างเดียวกันด้วยไง เฮ้ย มันไม่มีท่าแรงๆบ้างเหรอ โอ้ตัวมันบัฟท่าแล้วดิ ซอสแดน Slash เหรอ buff Sword Dance ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้แบบตีแรงๆนะ Buff มาแล้ว ไปก็ท่า Slash เลยนะครับ ฟันไปนะ อุ้ย ฟันแรงอยู่นะ ฟันแรงอยู่ ไป Slash ไปอีก เออ ตอนนี้เลือดแดงแล้วนะ แค่ตายเหมือนกัน เรียบร้อยนะผม โหได้มา 20,000 เลยนะ เลเวลนะครับ แชร์ให้ด้วยนะ Helping Hand นะครับ No เราได้ดาบเหล็กนะครับ เอามาทำไมก็ไม่รู้ ดาบเหล็ก โอเค สรุปคือแบบได้ซาเชียนมานะ แล้วเจ้าเรียวรู้นี่คือเมื่อไหร่จะอัพเวลสักทีก็ไม่มั่นใจนะครับ พัฒนาร่างสักทีหน่อยสิน้อง โอเค เราต้องเก็บเวลให้เจ้าลูคาริโอนะ ให้มันเป็นลูคาริโอให้ได้ใน part นี้เลยแล้วกันนะครับ อาจจะใช้เวลานานแล้วนะเนี่ย ปกติมันต้องอัพเวลนะ อุ้ยใช้นี่ ตัวสีแดงเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวจะมีซาเชียนเกิดอีกตัวปะเนี่ย ปุ๊บ นี่ เบฮิมอสเบดนะ มันต้องมีท่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเรียนท่าแล้วกันนะครับ เป็นท่าที่ใช้เอาไว้ raid บอสนะตัวเนี้ย ซาเชียนนะครับ เป็นตัว raid บอสชั้นดีเลยนะ ว่าแต่จะมีอะไรให้สู้ไหมเนี่ย ต้องหาที่โล่งๆซะละ มีต้นไม้เยอะแล้วมันบังนะ มันบังไปหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ซาเชียนเกิดอีกแล้วนะ อีกตัวหนึ่งละ เกิดบ่อยมากนะครับ ผมปรับไว้ที่ 2,000 ตัวนะ มันก็แบบมันเกิดเยอะจังเลยเนี่ย จะต้องไปลดอัตราการเกิดนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ มันจะโล่งดีนะ เฮ้ย เจ้าปลา นี่เพิ่มลดไป 20 นะครับ โอเค ให้มีเลือดบ้างหน่อยนะครับ เวล 71 แล้ว อันนี้เวลเท่าไหร่เอ่ย 29 นะ น่าจะได้อยู่นะ เดานะครับ สแลชไปนะครับ เรียบร้อย เข้าไปฟัน หมาคาบดาบ นี่เวล 20 ครับ ฟันเลยฮะ โห ค่อนข้างที่จะ OP ใช้ได้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย เพราะเวลมันนำแล้วไง อันนี้เวล 20 หมดเลยนะ มอนแถวนี้นะครับ สติง เวล 12 อ๋อ เวลน้อยมาก เราจะเก็บเวลกับเวลตัวเยอะๆนะกันนะครับ จะประหยัดเวลาเนาะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แถวนี้ไม่มีบอส raid เหรอ เออ เอาซาเชียนไปลองหน่อยดี โอ้ตอนนี้เวลแบบ เหลือเลือดแค่17เองนะซาเชียนเรา อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรทำไมตั้งอยู่นี้ ไม่มั่นใจเหมือนกันโอ้ยนี่ก็เปลี่ยนไบโอมันว่ะ อักนอม อักนอมเกิดมันคืออะไรอะไรคือตัวอักนอมอ่ะ เดี๋ยวนะเกิดที่ไบโอมอะไรครับ เกิดที่ woodland biome นะน่าจะ มันต้องพิมพ์สักอย่างใช่ไหมเนี่ย โอเค woodland น่าจะตรงนี้นะผมว่านะ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ woodland นะ ใช่ไหม ไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เออฝั่งนี้ก็ใช่นะ woodland ก็ใช่อยู่นะ แต่ว่าไม่น่าใช่ มั้ง อันนี้น่าจะ taiga ดิใช่ไหม เออตรงนี้แหละผมว่า แต่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะอักนอม แต่ถ้ามันเจอก็โอเคอยู่นะเพราะว่า ผมมี เขาเรียกว่าควิกบอลอยู่นะครับ อักนอม จึ๊บปุ๊บ หมี โอ้อะไรอ่ะ อ๋อ ฟักทอง อะไรคืออักนอม ต้องไปหาข้อมูลซะแล้วนะ ไม่รู้โปเกมอนด้วย อุ้ยข้างๆนี้มีไบโอมอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับ โอ้ ไบโอมนี้ไม่น่าไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำนี่คือแบบลำบากยากเย็น ตึบ มีเห็ดเต็มไปหมดเลยอุ้ยตอนที่ผมเดินทางมาเจอกับเทรนเนอร์นะ วิว52ด้วยนะครับมาเราจะเอาซาเชียนไปสู้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าสู้ได้ไหมนะสแลชครับผม โอ้เข้าไป นิดหนึ่งนะโอเคตายฮะ ซาเชียนตาย ไปไม่ทันคอไป Rock Smash เข้าไหม โอ้ไม่แรงเลยนะ ต้อง work up ก่อนนะครับ buff stat แล้วก่อนนะ แล้วก็ Rock Smash อีกครั้งหนึ่งนะ โอ้เราตายเลยตายหมดดง จากนี้ก็เรียบร้อยแล้วดิทางนั้นอะ โอเคสำหรับ part นี้นะก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะโอเคแล้วผมบ๊ายบาย